วันหนึ่งเจ้าของร้านได้สังเกตเห็นว่า ได้มีเด็กหนุ่มอายุราวๆ18 ปีคนหนึ่ง ได้พาพ่อของเขา เดินเข้ามาในร้านอาหาร และดูเหมือนว่าพ่อของเด็กหนุ่มคนนี้น่าจะตาบอดด้วย เพราะเขาคอยบอกทางให้กับพ่อของเขา เดินไปทางซ้าย เดินไปทางขวา และคอยจับเก้าอี้ให้กับพ่อของเขานั่ง พวกเขาสองพ่อลูก แต่งตัวธรรมดาธรรมดา แถมเด็กหนุ่มนั้น ยังสะพายกระเป๋าเก่าๆใบหนึ่งมาด้วย เจ้าของร้านก็คาดการณ์ได้ว่า เด็กหนุ่มคนนี้ น่าจะมาสอบเข้ามหาลัยอย่างแน่นอน ว่าแล้วเจ้าของร้านก็ตะโกนถามออกไปว่า รับอะไรดีครับ เด็กหนุ่มก็ตะโกนกลับมาด้วยเสียงอันดังว่า ขอบะหมี่เนื้อ2 ชามครับเฮีย เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าของร้านจึงลงมือลวกเส้นในทันที แต่แล้วเด็กหนุ่มกลับโบกไม้โบกมือมาทางเจ้าของร้าน เขายิ้มให้แล้วทำปากขมุบขมิบว่า บะหมี่เนื้อน่ะ1 ชามนะเฮีย ไม่ใช่2 ชาม พร้อมกับชูนิ้วประกอบแล้วก็ชี้นิ้วไปที่พ่อของเขา จากนั้นก็ทำปากบอกว่า อีกชามนึงน่ะขอเป็นบะหมี่เปล่าก็พอ พร้อมกับชี้นิ้วไปที่ป้ายราคาที่ติดอยู่ที่ผนัง ที่เขียนว่า บะหมี่เปล่าชามละ20จากนั้นก็ชี้มือไปที่ตัวเอง ตอนแรกเจ้าของร้านก็ไม่เข้าใจ ว่าเด็กหนุ่มต้องการอะไรกันแน่ แต่แล้ว แม่ของเจ้าของร้าน ก็ตีแขนของเขา แล้วบอกว่า น้องเขาสั่งบะหมี่เนื้อให้พ่อ ส่วนเขานั้น จะเอาบะหมี่เปล่านะลูก เจ้าของร้านเลยถึงบางอ้อ จึงชูนิ้วกลับไปว่า โอเค เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เมื่อลวกบะหมี่ทั้งสองชามเสร็จ เขาก็ยกเอาไปเสิร์ฟ ให้กับเด็กหนุ่มด้วยตนเอง บะหมี่เนื้อสองชามร้อนๆมาแล้วนะครับ เจ้าของร้านพูดด้วยเสียงดังเพื่อให้คนทั้งสองคนได้ยิน เด็กหนุ่มก็เลยพูดขึ้นว่า ขอบคุณครับเฮีย บะหมี่ร้านนี้น่ากินมากๆเลย เด็กหนุ่มรับชามบะหมี่เนื้อ จากมือของเจ้าของร้าน แล้ววางไว้ตรงหน้าพ่อของเขา เมื่อเห็นเช่นนั้น เจ้าของร้านจึงพูดว่า ทานให้อร่อยนะครับลุง ขอบใจนะ เสียงของพ่อเด็กหนุ่มเอ่ยขึ้นเพื่อตอบกลับ เจ้าของร้านเดินเลี่ยงออกมา แล้วก็มองไปที่สองพ่อลูก พ่อครับบะหมี่เนื้อน่ากินมากเลย ค่อยๆกินนะครับ ระวังร้อนด้วยนะพ่อ หลังพูดจบ เด็กหนุ่มก็หยิบตะเกียบและช้อน ใส่ลงไปในมือของพ่อเขา แต่พ่อของเขานั้นก็กลับไม่ยอมตักบะหมี่กินในทันที เขาใช้ตะเกียบคุ้ยๆลงไปในชามบะหมี่ เหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่างในชาม พอเจอเนื้อก็เอามืออีกข้าง คลำหาชามของลูกชาย จากนั้นก็คีบเนื้อใส่ลงไปในชามของลูกชาย กินกินกินให้เยอะๆนะลูก กินให้อิ่มๆ เจ้าจะได้มีสมาธิสอบ พ่อขอให้เจ้าสอบได้ วันหน้าจะได้ออกมาพัฒนาสังคม เขาเงยหน้าพูดไปพลาง ยิ้มไปพลาง ทำให้เจ้าของร้านที่ยืนมอง เห็นถึงดวงตาขาวขุ่นที่บอดสนิททั้งสองข้างของเขา ในตอนนั้นเจ้าของร้านสัมผัสได้ถึงความรัก ความเมตตาที่เขามีต่อลูกชายของเขา แม้ดวงตาของเขาจะบอดสนิท แต่เขากลับเห็นถึงความสว่าง จากใจของผู้ชายคนนี้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าของร้าน รู้สึกประหลาดใจอย่างหนึ่งก็คือ เด็กหนุ่มไม่ได้ปฏิเสธเนื้อที่พ่อของเขาคีบใส่ชามให้ เขาได้แต่กล่าวขอบคุณพ่อของเขาเท่านั้น จากนั้นก็แอบคีบเนื้อเหล่านั้น กลับไปใส่ชามของพ่ออย่างเงียบๆ พ่อคีบให้ลูก ลูกก็คีบกลับคืนใส่ให้พ่อ และมันก็เป็นอย่างนี้อยู่พักใหญ่ๆ จนพ่อของเขาเอ่ยขึ้นว่า เถ้าแก่ร้านนี้ใจดีจังเลย ให้เนื้อมาตั้งมากมาย ขอให้ขายดีๆนะคุณ เจ้าของร้านได้ยินเช่นนั้น ก็ยกมือสาธุ รับไปแบบไม่รู้ตัว ทั้งที่เขานั้นก็ใส่เนื้อในชามบะหมี่ ซึ่งมันก็มีเนื้อเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง รีบกินเถอะครับพ่อ ชามผมมีเนื้อจนจะล้นอยู่แล้ว เนี่ย มองไม่เห็นเส้นแล้วนะครับเนี่ย เด็กหนุ่มเอ่ยทักพ่อของเขา พ่อจึงกล่าวว่า ดีๆ เจ้ารีบกินเถอะ จะได้รีบกลับไปอ่านหนังสือต่อ จู่ๆแม่ของเจ้าของร้าน ก็ยกจานเนื้อตุ๋นเดินผ่านหน้าของเจ้าของร้านไป แม่เดินตรงไปยังโต๊ะของเด็กหนุ่มกับพ่อผู้ตาบอด คุณป้าครับผมไม่ได้สั่งนะครับ จานนี้คงเป็นของโต๊ะอื่นแน่ๆแม่ของเจ้าของร้านยิ้มให้แก่เด็กหนุ่ม แล้วพูดว่า เธอไม่ได้สั่งหรอกพ่อหนุ่ม พอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดของทางร้าน เราจะแถมเนื้อตุ๋นให้กับลูกค้าที่เข้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะละจานอยู่แล้วจ้า ดังนั้นจานนี้ป้าไม่คิดตังค์นะจ๊ะ เด็กหนุ่มยิ้มให้กับแม่ของเจ้าของร้าน และยกมือไหว้ขอบคุณ เขาไม่เอ่ยถามอะไรต่อ เขาคีบเอาเนื้อในจานให้พ่อของเขา จากนั้นก็หยิบเอากล่องข้าวในกระเป๋าของตัวเองออกมา แล้วก็นำเนื้อที่เหลือ ใส่ลงไปในกล่องข้าวนั้น เจ้าของร้านและแม่ ก็ได้แต่ดูสองพ่อลูกกินบะหมี่ จากนั้นก็ใช้สายตาส่งสองคนพ่อลูกเดินออกจากร้านไป ขอบคุณครับคุณป้า ขอบคุณนะครับเฮีย บะหมี่อร่อยมากๆครับ ขอให้ขายดีๆนะครับ วันหลังก็แวะมากินใหม่นะพ่อหนุ่ม เสียงของแม่เจ้าของร้านดังขึ้น หลังจากพ่อลูกจากไปแล้ว เจ้าของร้านก็เดินไปเก็บชามที่โต๊ะของเขา แต่แล้วพอยกจานเนื้อตุ๋น ที่แม่นำไปเสิร์ฟเขาฟรีๆ ก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง เพราะใต้จานใบนั้น มีเงินจำนวน35 บาท ซึ่งเป็นราคาของเนื้อตุ๋น วางไว้อยู่ด้วย เจ้าของร้านได้แต่ถอนหายใจ ทั้งสงสารทั้งรู้สึกผิด แม่จึงบอกกับเจ้าของร้านว่า วันนี้ สิ่งที่แม่กับแกได้เรียนรู้ จากเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือ ความกตัญญูแล้วก็ศักดิ์ศรียังไงล่ะ เจ้าของร้านได้แต่พยักหน้า ขอให้นายโชคดี เจ้าของร้านได้เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเบาๆ